เอา signature ของตัวเองนะแต่ละตัวอ่ะของเองเอาว่าวก่อนเอาวู้เอาว่าว ว่าวแล้วตามมึงงูงูงู มึง signature มึงคืองูเอางูก่อนงู ไอหมาว่าวอ้าวไอหมางู อ้าวเฮ้ยทำไมไปเรียน แบบลูกวะทำไมกลายเป็นว่าววะไม่ได้นะ เอาของตัวเองเอาว่าวอย่างเดียวเอ้ยเอางูอย่างเดียวไอ้ว่าวให้เป้าเอาเป้าว่าวดิว่าว ว่าวเร็ว แล้วเอาวู้ว่าวว่าวดิ หัวลูกกู ยาวไปแล้วหยุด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 